เริ่มจากครูหนุ่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงทั้งในเรื่องของกรรมพันธุ์แล้วก็เป็นผู้ที่สูงวัยแล้วแม้แต่เราเลือกรับประทานอาหารที่ดีแล้วระดับน้ำตาลในเลือดก็ยังสูงขึ้นเลยเป็นอะไรที่ไว้วางใจไม่ได้ต้องดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้นค่ะอาหารที่เราเลือกรับประทานแม้แต่เราคิดว่าเป็นอาหารคลีนที่ดีมีประโยชน์แต่บางครั้งมันก็แฝงไปด้วยแป้งและน้ำตาลที่เราก็ไม่ค่อยจะรู้ตัวซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลก็ทำให้เราเป็นเบาหวานได้พวกผลไม้บางชนิดมีน้ำตาลสูงมากเราต้องศึกษาดูให้ดีว่าอะไรควรจะทานและอะไรไม่ควรทาน พวกผลไม้บางชนิดมีน้ำตาลสูงมากในช่วงเวลาที่ครูหนุ่ยระดับน้ำตาลในเลือดสูง ก็เกิดจากการทานผลไม้ด้วยเช่นกันมันก็มีบ้างนะคะที่บางช่วงเนี่ย เราก็ตามใจปากอยากจะทานโน่นทานนี่แต่ก็มีสามีที่คอยเตือนคอยให้กำลังใจและชวนกันไปออกกำลังกายซึ่งทำให้การดูแลสุขภาพของเราก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นดีขึ้นพอเราแก่ตัวขึ้นร่างกายก็จะเสื่อมถอยไปตามธรรมชาติแต่ถ้าเราเริ่มดูแลตัวเองด้วยการรักษาสุขภาพจากการเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้องการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอและการเลือกที่จะตรวจระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอก็จะเป็นตัวช่วยให้เราเบาใจได้ค่ะอย่างตอนนี้ค่าน้ำตาลในเลือดของครูหนุ่ยกับสามีก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ถึงสูงวัยก็เบาใจไม่เบาหวานค่ะ